อย่างตัวอย่างที่ยกให้ฟังนะเป็นถึงพลตำรวจ นะ เป็นถึงนายพลแต่ใจมืดบอดก็เป็นทาสของความโลภ ก็พากันเข้าคุกเข้าตารางกันเป็นแถวเลยนะ อันนี้เพราะความมืดบอดของใจ ใจจะหายความมืดบอดได้ก็โดยอาศัยการภาวนา ก็คือสร้างปัญญา <coughs> คำว่าสร้างปัญญานั้น หลายท่านก็อาจจะเข้าใจ บางท่านก็ไม่เข้าใจจะ อธิบายให้ฟังอีกนิดหน่อยว่า ปัญญานั้นเกิดได้สามทาง สุตตปัญญามยปัญญาปัญญาเกิดจากการฟัง ที่พระองค์ตรัสว่าสุสูสังละพเตปัญญัง ฟังด้วยดี ย่อมเกิดปัญญาย่อมได้ปัญญาก็ฟังตั้งใจฟังนั้นเรียกว่าฟังด้วยดี พอฟังอย่างที่หลวงตาอธิบายธรรมะให้ฟังเนี่ยตั้งใจฟัง ก็เริ่มเข้าใจ ว่าอะไรเป็นอะไรแต่ก่อนเราไม่เข้าใจ ว่ากิเลสเป็นอย่างไรตัณหาเป็นอย่างไร แต่มาฟังหลวงตาอธิบาย กิเลสตัณหาที่อยู่ในใจของเรานั้นเป็นอย่างไรโทษเป็นอย่างไร ก็เริ่มเข้าใจเนี่ยเรียกว่าปัญญาเกิดจากการฟัง ก็ยังไม่เพียงพอนะปัญญาประเภทนี้เป็นปัญญา ยังใช้ไม่ได้ ต้องเอาไปพิจารณาเอาไปคิด ด้วยเหตุด้วยผลจนกระทั่งเห็นแจ้งชัดเจนว่า อย่างตัวอย่างที่ยกให้ฟังบ่อยๆว่าสมบัติโลก เราก็เห็นด้วยตาเนื้อของเราโดย ทุกคน ว่าใครเกิดมาบนโลกใบนี้ตายไป ให้เราเห็นปู่ย่าตายายก็ตายให้เราเห็น ก็ไม่มีใครได้สมบัติโลกนี้ไป แต่ใจเราก็ยังมืดบอดก็ยังหลงสมบัติโลกกันอยู่ แย่งสมบัติโลกกันอยู่ ทั้งได้มาทางสุจริตก็มีทุจริตก็มีอย่างที่เราเห็น ก็เพราะใจของเรานั้นมืดบอด นั้นการที่จะทำให้ใจเราหายมืดบอดก็ต้องอาศัยการคิด คิดง่ายๆว่าสมบัติโลกที่เรามีอยู่ทุกวันนี้เป็นของเราจริงไหม ถ้าเราคิดจนกระทั่งเข้าใจว่าสมบัติโลกนี้เราไม่ได้จริง นั่นนะพระพุทธเจ้า บอกว่านั่นผู้นั้นเป็นพระโสดาบัน ให้พยากรณ์ตัวเองได้เลยว่านั่นคือพระโสดาบัน เห็นไหมไม่ได้เรื่องยากเห็นไหมพวกเราน่าจะได้กันนะเนาะน่าจะคิดเป็น อันนี้เขาเรียกว่าจินตามยปัญญาปัญญาเกิดจากการคิด ส่วนภาวนามยปัญญานั้น ปัญญาเกิดจากการภาวนา ก็คือมันจะต่อยอดจากจินตามยปัญญานั่นแหละ ภาวนามยปัญญานั้น เราก็เป็นปัญญาที่ละเอียดก็คือเมื่อเราคิดบ่อยๆ คิดจนละเอียดละเอียดเข้าละเอียดเข้าละเอียดเข้าปัญญาที่ละเอียดนะจึงเรียกว่าสามารถตัดกิเลส ได้อย่างเป็นพระโสดาบันก็ตัดได้ระดับหนึ่ง สกิทาคาก็เกิดจากภาวนามยปัญญาอนาคาจนถึงอรหันต์ ผู้ที่จะก้าวไปถึงเป็นพระอริยเจ้าเนี่ยจะต้องผ่านภาวนามยปัญญา จะเกิดได้อย่างไรก็ต้องลงมือปฏิบัติเอาเองคิดละเอียดคิดรอบคอบเนี่ยมันจะเป็นไปเอง พระพุทธเจ้าก็ไม่อธิบายนะคำว่าภาวนามยปัญญาเพราะว่า อธิบายยังไงพวกเราก็ไม่เข้าใจต้องลงมือปฏิบัติเอง สรุปก็คือปัญญาเกิดจากการฟัง ปัญญาเกิดจากการคิดและปัญญาเกิดจากการภาวนา เพราะนั้นเราก็ภาวนาไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยทุกวัน อยู่ที่ไหนก็ภาวนาได้ก็คือสรุปง่ายๆก็คือการภาวนาก็คือรู้จักสอนตัวเอง สอนตัวเองอย่างไรหาเหตุผลต่างๆมาสอนใจเรา สมมุติเราเห็นคนแก่ เราก็มาสอนว่าสักวันหนึ่งเราก็แก่อย่างนี้ เห็นคนเจ็บเราก็มาสอนใจเราต่อไปเราก็จะเจ็บอย่างนี้ แม้กระทั่งท้ายที่สุดเห็นคนตาย เราก็เอามาสอนใจเราว่าไม่นานนักเราก็จะตายเหมือนเขาอย่างนี้แหละ อย่างนี้เรียกว่าการภาวนา ภาวนาไปเถอะไม่นานนักใจของเราก็ฉลาด ก็คือมีสติปัญญาเป็นเครื่องส่องใจนั่นเอง ใจที่มืดมนก็กลายเป็นใจที่ สว่างไสวด้วยสติปัญญาตอนนี้ก็หายมืดหายบอด เพราะฉะนั้นก็ต่อไปก็ภาวนากัน ก็ภาวนามาพอสมควรนะเอากันแค่นี้ก่อนวันพรุ่งนี้ค่อยต่อยอดใหม่ เอาไปภาวนาต่อที่บ้านนะ จากนี้ไปก็เดินไปถึงบ้านก็ภาวนาไปเรื่อยๆโดยเฉพาะ เนี่ยพุทโธพุทโธเนี่ยนะถ้าเราท่องเป็นประจำเนี่ยมันจะ พอเราเผลอเท่านั้นมันก็จะมาเตือนเราเดี๋ยวก็พุทโธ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  พอฝึกเป็นนิสัยแล้วโอ้มันทีนี้มันก็ ไม่เผลอแล้วไปที่ไหนก็อยู่กับพุทโธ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  อันนี้เป็นพุทโธในสมถะเฉยๆส่วนพุทโธในวิปัสสนาก็คือรู้จักคิดนั่นเอง พอเราจิตของเราอยู่กับตัวเราเนี่ยมันก็รู้จักมองสังเกตอันนั้นก็น่าคิด ก็น้อมมาสอนใจ อันนั้นก็เป็นความจริงน้อมมาสอนใจ สัจธรรมก็คือความจริงนั่นเองนะ ความจริงก็คือมันไม่เที่ยง เราก็ใจของเราก็เริ่มตื่น เข้าใจไหม โยม ชื่ออะไรลืมไปอีกละ
โยมบุญถึง เสียงเตรียมแล้ว
อะไรนะ
เจีย
เจียม
เจียหนูชื่อบุญถึง
เจียมเจียมเจียมตัว เจียมตัวก็ดีนะคนอ่อนน้อมถ่อมตนพระพุทธเจ้าสรรเสริญนะรู้จักเจียมตัว เนี่ย เห็นหลวงพ่อท่านอาจารย์กิตติพาให้พวกเราเข้ามากันสามีภรรยา เข้ามากันเป็นยังไงบ้าง ฝืนใจทำหรือว่าเต็มใจทำ
ไม่ฝืนค่ะ
ฮะ
ไม่ฝืนค่ะทำเต็มใจทำค่ะ
เต็มใจทำนะ
ค่ะเพราะเคยทำแล้วค่ะ
อ๋อ เนี่ย อันนี้ก็เป็น หลวงตาก็ไม่ได้สอนนะนึกว่าพวกเราก็เข้าใจกันแล้วก็เลยไม่สอน
ก็เข้าใจแล้วนะคะ เข้าใจตอนที่เขามาที่นี่แหละค่ะ
อ๋อ
ว่าที่เป็นอย่างนี้ก็ขอเขามา
เหรอ หลวงพ่อทูลนี่ท่านจะเน้นเรื่องการอ่อนน้อมถ่อมตน เป็นหัวใจของ ท่านท่านใช้คำว่าเป็นหัวใจของโลกใบนี้เลยนะ ทำไมถึงว่าขนาดนั้น สามีภรรยาเนี่ย ไม่อ่อนน้อมต่อกันเนี่ยนะอยู่ด้วยกันไม่รอดหรอกใช่ไหมแข็งกระด้างใส่กันเนี่ย เมื่อจากที่เคยรักกันขนาดไหนเดี๋ยวก็กูกูมึงมึงใส่กันแล้วอันนั้นก็คือแข็งกระด้างนั่นเอง ครอบครัวไหนถ้าพูดสามีกับภรรยาพูดแต่กูกูมึงมึงนะสังเกตตัวไม่เจริญหรอก เนี่ยเพราะแข็งกระด้าง หลวงพ่อทูลนั้น ท่านจะมีคาถาเรียกว่าคาถาเสน่ห์มหานิยม นะโม ในหนังสือสวดมนต์นะก็มีรวงข้าวเป็นสัญลักษณ์ใช่ไหม นะโมแปลว่าอ่อนน้อมถ่อมตน รวงข้าวเนี่ยถ้ามัน มีเนื้อไอ้เม็ดมันไม่ลีบนะมันจะงุ้มใช่ไหมมันจะอ่อนถ้าเม็ดลีบเนี่ยมันจะตั้งเดเห็นไหมก็สอแสดงว่าไม่มีค่าไม่มีราคา คนที่แข็งกระด้างเนี่ยไม่มีค่าไม่มีราคา หลวงพ่อท่านจะสอน มากๆเลยตรงนี้ ลูกไม่อ่อนน้อมต่อพ่อแม่เป็นไงกระด้างกระเดือง ใช้ไม่ได้เห็นไหมไม่อ่อนน้อมต่อครูอาจารย์ครูอาจารย์ก็เอื่อมละอา หลวงพ่อท่านบอกว่าเป็นแกนของโลกเลยนะ คำว่าอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ย โลกที่เราอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขเพราะต่างคนต่างอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าหากัน ถ้าไม่อ่อนน้อมถ่อมตน ก็ ยากที่จะ มีอยู่ด้วยกันอย่างมีความผาสุก หลวงตานั้น จะเรียกว่าหลวงพ่อทูลเนี่ยท่านโปรดหลวงตานี่มากๆเลยนะ ท่าน แม้แต่ท่านจากไปเนี่ยท่านก็มาสอนหลวงตา สอนอย่างไรนะ วันที่ท่านจากไปหลวงตายังอยู่ที่ถ้ำประทุนอยู่นะยังไม่ได้ขึ้นไป เพราะมารับกฐินวันที่9วันที่10ก็ขอพักผ่อนหน่อยวันที่11ก็จะขึ้นไปดูแลท่านเพราะมันจะดูแลท่านน่ะอยู่ในห้องท่านป่วย เวลาท่าน อยู่ดี อารมณ์ดีนะท่านก็ลุกขึ้นมานั่ง เดี๋ยวพ่อจะไปแล้วนะ <laughs> ท่านก็พูดขึ้นมาอย่างลอยๆอย่างเงี้ย หลวงพ่อจะไปไหน เดี๋ยวหลวงพ่อจะไปแล้วท่านก็จะพูดอย่างเนี้ย ทีนี้พอท่านจากไปเนี่ย ท่านให้หลวงธรรมะหลวงตาเนี่ยสองบทนะ บทแรก ให้พิจารณาทุกอย่างที่ขวางหน้าว่ามันไม่เที่ยงเนี่ยอันนี้เป็นบทแรก ที่ได้มีโอกาสมาบวชแล้วก็ได้มานั่งสอนญาติโยมเนี่ยจากธรรมะบทเดียวเนี่ย ให้พิจารณาทุกอย่างที่ขวางหน้าว่ามันไม่เที่ยง แล้วก็บทที่สอง อันนี้ท่านจากไปแล้วนะท่านก็ ในฝันนะในฝัน ก็เป็นท่านนอนตายนะเป็นศพอยู่นอนอยู่บนเตียง เราก็เอามือซ้ายเนี่ยพาดอยู่ข้างขอบเตียงอันนี้ก็ศพท่าน เราก็นั่งหันหน้าไปทางเท้าท่าน เอามือซ้ายเนี่ยพาดเตียงไว้ในความฝัน เดี๋ยวเดียวท่านนะ หลวงพ่อก็ตั้งนะโมให้ฟังเลย เราก็รู้ว่าท่านจากไปแล้วนะ ท่านก็ตั้งนะโมให้ฟังนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ แล้วท่านก็บอกเอาแล้วนะถูกต้องสมบูรณ์ดีแล้วนะ ก็ในใจก็บอกโอ้โหหลวงพ่อแม้หลวงพ่อจากไปแม้หลวงพ่อตายแล้วก็เสียงก็ยังเพราะอยู่ในความในใจนะ เสียงหลวงพ่อทำไมเพราะอะไรขนาดนั้น นี่เสียงจากที่ในนิมิตนะ แล้วก็มาตีความหมายว่าเอ๊ะทำไมหลวงพ่อมาตั้งนะโมให้เราฟัง แล้วท่านก็บอกเอาแล้วนะพอแล้วนะแค่สมบูรณ์ดีแล้วนะ ก็เลยมาคิดว่าโอ้ นะโมนี่แหละหัวใจของการปฏิบัติ นะโมตัสสะภะคะวะโตเนี่ยถ้าเราไม่อ่อนน้อมต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ย เราก็เข้าถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไม่ได้นะ เพราะนั้นจะต้องอาศัยการอ่อนน้อม อ่อนน้อมขนาดไหน อันนี้ก็มันอยู่ที่ใจเรานะ ถ้าเรามาพิจารณาดูให้ดีเนี่ยพระโสดาบันได้เป็นพระโสดาบันก็เพราะอ่อนน้อมต่อพระพุทธเจ้านั่นแหละ ระดับหนึ่งยังไม่สุดขั้วหัวใจนะ พระสกิทาคาก็อ่อนน้อมละเอียดเข้า พระอนาคาก็ละเอียดเข้าไปอีกจนกระทั่งอรหันต์ก็อ่อนน้อมสุดขั้วหัวใจ จนไม่มีความกระด้างกระเดื่องอยู่ในจิตในใจหมดเลยซึ่งตัณหาทิฏฐิมานะ กิเลสนั่นนะคือตัวมานะเห็นไหม พระ อนาคา อรหันตมรรคนะถึงละ มานะตัวนี้ได้ มานะอย่างหยาบอย่างกลางอย่างละเอียดนะมันมีหลายชั้น มานะความหยิ่งความถือตัวเนี่ยไม่ใช่ว่าจะละได้ง่ายๆละได้พระโสดาบันก็ละได้ระดับหนึ่งพวกเราเป็นปุถุชนก็ละได้ระดับหนึ่ง แต่ว่าระดับยังไม่ถึงอริยเจ้าก็ เมื่อเราพัฒนาละเอียดเข้าละเอียดเข้าก็เรียกว่า นอบน้อมต่อพระพุทธเจ้าจริงใจก็ได้เป็นพระโสดาบันอย่างที่ว่านะ ละเอียดเข้าไปลึกซึ้งเข้าไปก็ได้เป็นสกิทาคาลึกเข้าไปอีกก็ได้เป็นพระอนาคาลึกสุดขั้วหัวใจ ก็ได้เป็นพระอรหันต์ หมด มานะหมดทิฏฐิตรงโน้น ตรงอรหันตมรรคเห็นไหม เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องเอาถึงขนาดนั้นเอาแค่อ่อนน้อมให้ได้เป็นพระโสดาบันก็ พอแล้วนะ หลวงตาพูดอยู่เสมอพวกเรานั้นเข้าถึงได้กันทุกคน เพราะอะไร เพราะมีทั้งบุญมีทั้งวาสนามีทั้งบารมี แล้วก็ได้รับครูบาอาจารย์อยู่กับครูบาอาจารย์ที่สอนตรงต่อมรรคผลนิพพาน ถ้าเราไป เข้ายัง วัดต่างๆที่สอน ไม่ถึงมรรคผลนิพพานนะอย่าง เราไม่ได้ว่านะอันนี้ก็เป็นความจริงอ่ะอย่าง พระธรรมกายอย่างเงี้ย สอนโอ้โห มัน คนไปเยอะแต่ว่ารับรองได้นะครูบาอาจารย์ก็รับรองว่าไม่ถึงมรรคผลนิพพาน เพราะอะไรเพราะไปหลงนิมิตนะที่เพ่งลูกแก้วนั่นแหละ ใครเคยไปปฏิบัติบ้างธรรมกาย